สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ใหม่สีทองตรากุ้ง โฟร์ อิน วัน จากอุไรเพน แว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ เกสรน้ำมันพืชคุณภาพได้รับการการันตีรสชาติในระดับสากล
คุณผู้ชมคะกลับมาอีกรอบหนึ่งสังเวียนเลือกตั้งนะคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนตัวไม่แต่ไม่เปลี่ยนขั้วนะ
ฮะ
พี่ต้นสุประโชคอยู่กับเราตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
อาจารย์คมสันอาจารย์วันพิชิตนะฮะสวัสดีพี่ฝ้ายครับ
คุณต้นเป็นไงวันนี้
ครับ
จริงๆวันนี้หัวใจแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ
เหมือนกันทั้งประเทศ
ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดเลย
เหมือนกันทั้งประเทศ
เออ
ก็จะมีหลายบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความภาคภูมิใจกับอีกบรรยากาศหนึ่ง
ค่ะ
ช็อก
ทำไมน็อกน้ำ
ช็อกว่า คือในตลอดชีวิตการเมืองเนี่ยไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนโดยเฉพาะคนที่เป็นเป็นสสบางคนเนี่ยเป็นสสมาหลายสมัย
ค่ะ
ครั้งนี้จะเขาเรียกว่าดาวตกไอ้คำว่าตกเนี่ยจะตกเล็กตกน้อยอ่ะมันเจ็บหมดแหละ
อ่า ค่ะ
นะฮะ
แค่แค่กรุงเทพมหานครออกมาเนี่ยคือจริงๆกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้เกินคาดมากนึกออกไหมเพราะว่านายกโซเชียลวัยรุ่นคนส่วนใหญ่โซเชียลอะไรต่างๆก็คิดว่าอ่ะสีส้มมันน่าจะมาแต่ทีนี้ที่มันเป็นปรากฏการณ์คือเมื่อเราไหลคะแนนไปเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงประมาณสองทุ่มพี่ต้น
ครับ ครับ
สีส้มอะค่ะกินพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยนะเยอะมากเลย
เราเรียกว่า super landslide ได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
มันยัง
Performa Synthetic Eco Car ออกแบบเพื่อ Eco Car โดยเฉพาะ ด้วยมาตรฐานระดับโลก เอ พี ไอ เอส พี ให้ Eco Car ของคุณ แรง ประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Performa Synthetic Eco Car จาก พี ที ที Lubricants
โลจูคิส Face Eye Neck ทาได้ทั้งหน้ารอบดวงตาแล้วก็คอ หน้าตาคอ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มทดลองใช้จะรู้สึกได้ทั้งผิวที่ดูยกกระชับ และช่วยลดริ้วรอย และที่สำคัญพี่เป็นหนึ่งในนั้น
โรจูคิสแบบซองที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Gold Suprema ยู เอช ที กล่องทอง สุดที่ล้ำไปอีกขั้น สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อาหารที่เราสั่งมักจะปรุงความเค็มมาอยู่แล้ว เพราะความชินมือก็มักจะเติมเพิ่ม
แค่ช้อนเดียวเอง
ช้อนเดียวที่ไหน ถ้าหลายมื้อก็หลายช้อนทำให้สะสมโรคร้ายได้เลย หยุดพฤติกรรมอันตราย ลดปรุงลดเค็มลดโรค
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก เย็นแบบเต็ม max ไดกิน
ปุ๋ยตากระต่าย อันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
ปุ๋ยตรากระต่ายชาวไร่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่หนึ่งใช้แล้วรับรองติดใจเพราะปุ๋ยอันดับหนึ่งเขาชัวร์เจ๊เจ๊
ปุ๋ยตากระต่ายชัวร์เดเดไดกินแจกมหึมาคุ้มค่าเต็ม max ดูแลฟรี สอง ปีเต็ม พร้อมลุ้นรางวัลรวมกว่า ห้า ล้านบาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ไดกิน
ล็อกพอยังอะ
ไม่พอ เพราะล็อกสีไม้ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี เทคโนโลยี Color Lock Plus นวัตกรรมการล็อกสีถึง สาม ชั้น ป้องกันรา ตะไคร่ล็อกสีสวยทน ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ เอส ซี จี
เอส ซี จี Passion for Better.
น้ำปลาร้าตำหนัวใส่อะไรก็อร่อย
ลองชิมดูครับ
งั้นชิมเลยนะคะ อืม อืม อืมอืมตำนัวอร่อยจริง ๆ ค่ะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
บุ๋ม love เลย
พวกเราจะรวยกันแล้ว เนโกะฉลอง สิบ ปี ส่งซองเนโกะทุกชนิดลุ้นทอง สิบ บาท สิบ รางวัล พร้อมทองอื่นๆ รวมมูลค่า ห้า ล้านบาท
ถึง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เนโกะแทนคำบอกรัก
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
เวลาเดินไปข้างหน้าไม่เคยหยุด สยามคูโบต้าจึงมุ่งมั่นมาตลอด สี่สิบห้า ปี เพื่อนำทางทุกคนไปสู่ชีวิตเกษตรใหม่ที่ดีกว่า ไม่หยุดท้าทายโลกเกษตร เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ไม่หยุด สี่สิบห้า ปี สยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
Fisherman's Friend เป็น
เป็น inspiration
และยังเป็นความหอม สดชื่นในชีวิตคุณ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Gold Suprema ยู เอช ที กล่องทอง สุดที่ล้ำไปอีกขั้น สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
ความสำเร็จคือการไม่หยุดตั้งเป้าหมาย และไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้ ทุกความฝันก็เป็นจริง ใหม่ Next Gen Ford Ranger Stormtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดยปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำกระชายขาวผสมวิตามินซี มีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อขวด สบู่เบนเน็ต ซี แอน อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
อ่ะกลับมายังอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะสี่คนรอผลอยู่เหมือนเดิม